สวัสดีครับเพื่อน Studio บ้านนอกครับมื้อนี้หมาตำหนูครับ ว่าสิมาใส่บ่วงครับนี่ นี่ครับบ่วง หมาตำหนูครับเมื่อกี้โดดโด่งๆมานี่แหละ น้ำเอาลงน้ำเอา ให้มันทันเร็ว ครับมามีหมาตัวเดียวครับพายางมาหาเลาะใส่บ่วงตำหนูครับเมื่อกี้นี่ แล่นมาหอดนี่แหละเมื่อกี้นี่มันหอดใส่แล้ววูบัน น้ำเอาเร็วเร็วเร็ว หยาคือติ่งน้ำน้ำมานี่ หยาคือติ่งน้ำน้ำมานี่ ก็บ่เห็น เดี๋ยวเบิ่งหมากันครับ เพราะว่า หนูมันบ่ไปแล้วไปแล้วลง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 พี่ลงลงลง ลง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 มาพี่ลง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 ไปแล้วลงลงโอ้ยเขาพี่แล้วลง โอ้ยบ่ทันซ้ำพี่น้อง ลงมาพี่พี่พี่ลง ปาดบักไงพี่น้อง หนูไงพี่น้องหนูไง เร็ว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 นำเอาเร็ว พี่ลงลงลงพี่ลงลง ลงลงพี่พี่ พี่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  โอ้ยบ่ได้กินซ้ำพี่น้อง บักใหญ่เลย บักใหญ่เลยพี่น้องบักใหญ่บักตุยเตเลย เลี้ยนข้ามไปนี่ละ ลง มาเร็ว มันก็ไปน้ำกินเก่าอยู่หันแล้ว แมวก็สิบ่เป็นหยัง มันมีหลายตัวว่ะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อาจจะบ่ได้ตัวครับแต่ว่าได้ความเร้าใจครับเมื่อกี้นี่แล่นไปนี่เลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลย แม่งนี่ หนูครับหมาตำหนู แม่งตัวบักใหญ่ หนูพุกครับ ลัดไม่ทันมันวิ่งเข้าป่านั้นแล้ว อ๋อตัวบักใหญ่วะ เข้าลงคลองแล้ว <laughs> มันตามกินเก่าอยู่นี่ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ยเสียดายดิ แล้ว หมามันหลงกินแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าดีครับนี่ เรื่อง ไปแล้วมันไปแล้ว โอ้บ่ได้เห็นช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้นี่บ่รู้ว่าเห็นตัวบ่เห็นนี่ครับมันวิ่งลงไป <laughs> ดำปื๊ดเลย ใหญ่เลย เบิดซิดแล้วผมให้มันออกมานี่อยู่มันไม่ออกมามันเห็นคนมัน พุ่งไปทางนู้นเลย โอ้
พ่ออยู่ไหนนะ
นี่ครับ อยู่ป่าเขียวๆนะ มัน ตอนแรกมันกระดิกหางมันดมแล้วมันกระโดดคุบ แล้วมันเป็นหญ้าวิ่งมาอย่างนี้ผมก็เลย ลัดดู เป็นหนู มาใส่บ่วงครับ มาใส่มาดักหนูแหละ เสียดายครับ ว่าจะได้ฟาดสักหน่อย
เดี๋ยวเบ้ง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 อยู่อ่ะ มื้อนั้นไล่คุกเอาได้ บักใหญ่
บ่ครับไล่อยู่เลยครับ <laughs> โอ้
จับหาง กระชากเอาซื่อ
มันคุ้นอยู่หนูอยู่นี่